ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kanokwan เจ็ดหนึ่งสอง Channel ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมบรรยากาศ และสถานที่ต่างๆในเยอรมนีที่เพื่อนๆเคยไปมาแล้วหรือยังไม่เคยไปเราจะพาเพื่อนๆไปกันค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปบนเขานะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ ใกล้ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราจะถึงปากทางขึ้นไปที่ Burg Ravensburg in Sulzfeld แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศข้างบนกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วตามมาชมกันเลยค่ะ โอเค Burg Ravensburg นี่คือ Stammsitz der Freiherren von der เอ่อ Goeler von Ravensburg นะคะ ก็คือเป็น บวกส่วนตัวค่ะ คือไม่ได้ขึ้นอยู่กับหน่วยงานของที่ไหนเลยนะคะ แต่จะตั้งอยู่ที่ ไครช์เกา ก็คือเป็นส่วนของ Baden-Württemberg แต่จะอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้าน Sulzfeld นะคะ เป็น Landkreis Karlsruhe ก็คือจะขึ้นกับ Stadt Eppingen พระอาทิตย์ตกดินนะคะ ข้างล่างนั้นจะเป็นหมู่บ้านนะคะ แล้วตรงนี้ก็ทั้งหมดเลยนะคะ เป็น เป็นสวนองุ่นค่ะ ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ นะคะ ตรงนู้นเห็นอยู่ตรงนู้นนะคะ เป็น เป็นบวกค่ะ ก็คือเป็น อ่า อ่า บวกรูอินเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศตอนเย็น พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ตอนนี้เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะคะ
Ich hab dich lieb, Mama. Hm.
ดูนะคะ ดอก ดอกไม้ ดอกไม้ นะคะ
Riech mal an den Bu- Blumen.
เริ่มจะ
Im
ทั้งหมดนี้คือดอกไม้นะคะ
Äh. Ich riech nochmal. Ich glaub, riecht ja gar nicht mal stark.
นี่นะคะ ดอกไม้ ดอกหญ้า สีม่วง
Mann, von oben sieht's besser aus.
อืม นะคะ จะ เป็น
Wir werden im Flugzeug, dann kann ich nach unten sehen.
เป็นเอ่อ เป็นลักษณะเหมือนหมอกนะคะ เห็นไหมคะ
Ich wünschte, ich könnte nicht hoch, ich wünschte, ich könnte hochspringen.
ก็คือ อาทิตย์หน้าก็จะเป็น เอ่อ เข้าสู่หน้าหนาว
Aber wenn ich so gehe, dann wünsche ich, dass ich
แล้วนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ สวยมาก เห็นไหมคะ เนี่ย นี่คือ คือต้นองุ่นทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยนะคะ
Oh.
นะคะ ก็คือพระพระอาทิตย์ตกดินแล้ว ค่ะ
Was man sieht.
โซ นี่นะคะ
So.
ประมาณนี้นะคะ
Nee.
คือโอเค เดิน เดินกลับไปแล้วค่ะ กลับไปที่รถกันค่ะเพื่อนๆ นะคะ เป็นหมอกทั้งหมด เลยนะคะ
Keine Blume abreißen. Mm-mm. Die sind für alle da.
ข้างล่างตรงนี้นะคะ เป็นถนนนะคะ
Ach, Leute. Äh, manche Häuser haben noch Lichter.
เดี๋ยวนะคะ นี่คือฮากาบุตะ เป็น เอ่อ นี่นะคะ เป็นลูกของ ของดอกกุหลาบป่านะคะ ก็สามารถเก็บ เก็บแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปตาก แล้วก็ เอ่อ ทำเป็นทีแก้ชา แก้ท้อง ท้องอืดท้องเฟ้อได้นะคะ นี่นะคะ เยอะมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค นี่นะคะ ใหญ่มาก นะคะ เห็นไหมคะ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อันนี้คือ คือ นี่นะคะ แก่แล้วค่ะ เริ่มไม่นี่แล้วนะคะ
All the way. I watched you something new.